วันนี้ผมก็จะมาพูด สิบ อันดับรถยนต์ที่ถูกที่สุดนะครับ อันดับที่ สิบ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport Standard นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร ติดอันดับรถยนต์ที่ถูกที่สุด ตัวรถที่มีขนาดเล็กน่ารัก เทคโนโลยีสกายซีตี้กำลังสูงกำลังสูงสุด เก้าสิบสาม แรงม้า ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน กลายเป็นขวัญใจโกยยอดขายโดยรวมหลายหมื่นคันไปแล้วในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีทั้งตัวถังแบบซีดานและแฮชแบ็กในราคาเท่ากัน ราคาตัวรถนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บาทนะครับ อันดับที่ เก้า เอ็ม จี สาม เอ็ม จี สาม แฮชแบ็ก ห้าประตู การออกแบบที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สีสันโดนใจสัญชาติอังกฤษ มีรูปลักษณ์ที่สวยงามสะดุดตาทันสมัยสไตล์อังกฤษ มาพร้อมเครื่องยนต์แบบเบนซิน สี่สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่ หนึ่งจุดห้า ลิตร สิบหก แรงม้า ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี เอ ที รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า แล้วก็ราคารถรุ่นนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันดับที่ แปด Suzuki Swift รถเล็กขายดีของ Suzuki อีกหนึ่ง อีกหนึ่งรุ่นด้วยการผสานสมรรถนะในการขับขี่และการออกแบบให้ขับได้อย่างคล่องตัวมั่นใจและปลอดภัยทั้งทางใกล้ทางไกล รวมถึงประหยัดน้ำมันได้มากถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร รหัส เค สิบสอง บี ขนาด สี่สูบ สิบหก วาล์ว วี วี ที แปดสิบสาม แรงม้า เกียร์ ซี ที วี และก็ราคารถรุ่นนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อันดับที่ เจ็ด Honda Brio Honda Brio นวัตกรรมยานยนต์ขนาดเล็กที่เป็นคำตอบของคุณ ให้ขับขี่ได้อย่างสบายใจ ให้ความสำคัญต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสาร รูปทรงโฉบเฉี่ยว สไตล์สปอร์ต มาพร้อมเครื่องยนต์ โซฮิส ขีดวีเทส ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์ว เก้าสิบ แรงม้า ให้การขับขี่อย่างสนุกทุกอารมณ์ ให้ขับขี่อย่างสนุกในทุกอารมณ์ และให้การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีเยี่ยมถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แล้วราคารถรุ่นนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ อันดับที่ หก Suzuki Ciaz ซีดานเหนือระดับใหม่ สปอร์ต สง่างามอย่างลงตัว พร้อมออกแบบฟังก์ชันพื้นที่ภายในให้มีความกว้างขวางสะดวกสบาย พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายกว้างขวาง สมรรถนะการขับขี่เป็นเลิศ และประหยัดน้ำมันเป็นเยี่ยม เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ซูซูกิเซียสมาพร้อมเครื่องยนต์ เค สิบสอง บี ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ประหยัดน้ำมันที่มากถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ราคาเริ่มต้นที่ สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ อันดับที่ ห้า Toyota Yaris Attiv หนึ่งจุดสอง J Eco Eco Car รุ่นประหยัดสุด ห้องโดยสารดีไซน์ล้ำสมัย กับการออกแบบที่เน้นความกว้างขวาง สะดวกสบาย และพื้นที่ใช้สอย เครื่องยนต์ Dio วี วี ที ไอ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ผสานกับระบบเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ แปดสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร รองรับ อี ยี่สิบ เหมาะกับการใช้งานที่ไม่สนออปชั่น ขับอย่างเดียว ราคาสุดคุ้มที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันดับที่ สี่ Mitsubishi Attrage เปิดตัวที่แรกในโลกที่ไทยพัฒนามาจากรถอีโคคาร์ขนาดเล็กยอดนิยมอย่าง ไมเกส มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สามสูบ สิบสอง วาล์ว เจ็ดสิบแปด แรงม้า รองรับทั้งเบนซิน เก้าหนึ่ง และ เก้าห้า แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และ อี ยี่สิบ และตั้งเป้าให้อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมระบบเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ ขับเคลื่อนและประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น ในราคาเริ่มเริ่มต้นที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ อันดับที่ สาม นิสสันอเมร่า เป็นรถอีโคคาร์ขนาด สี่ ประตูรุ่นแรกที่ออกมา และได้รับการตอบรับจากมวลชนเป็นอย่างดี โดดเด่นที่ขนาดภายในห้องโดยสารที่ใหญ่โตมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง โดยเฉพาะที่นั่งตอนหลังสำหรับนิสสันอเมร่ากับตัวรถและห้องโดยสารที่มีขนาดใหญ่กว่ารถรุ่นเดียวกันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ขนาด สาม สูบ สิบสอง วาล์ว เจ็ดสิบเก้า แรงม้า สามารถประหยัดน้ำมันได้สูงถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆ พร้อมทั้งยังมีชุดแต่งสปอร์ตจาก นิสโมให้เลือกอีกด้วย อันดับที่ สอง นิสในและก็ในรถราคารุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขออภัยผมรีบพูดไปหน่อยนะครับ อันดับที่ สอง นิสสันมาร์ชสำหรับรถที่ได้รับความนิยมอย่างมากและยังเป็นอีโคคาร์ยุคบุกเบิกในประเทศไทย ซึ่งชื่อนี้เคยใช้ในไทยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อน แต่ไม่ประสบความสำเร็จนัก จนหวนกลับมาใหม่ในรูปแบบของรถอีโคคาร์คันแรกของไทย และราคาไม่แพง ทำให้มียอดขายสะสมรวมได้หลายแสนคัน ในราคามาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ขนาด สาม สูบ สิบสอง วาล์ว แรง เจ็ดสิบเก้า แรงม้า เอ็ม ที สามารถประหยัดน้ำมันได้สูงถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรสบายๆ ในราคารถรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ อันดับที่หนึ่ง Suzuki Celerio Suzuki เปิดตัว อีโคคาร์ขนาดเล็ก Suzuki Celerio อีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดมากกว่าด้วยเครื่องยนต์เล็กที่สุดในบรรดารถ อีโคคาร์ในไทย เป็นแบบสามสูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร สิบสอง วาล์ว หกสิบแปด หกสิบแปด แรงม้า แต่น้ำหนักตัวเบามากจึงได้จึงขับได้สบายๆ อัตราเร่งไม่ด้อยกว่าเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรมากนัก แต่ได้เปรียบเรื่องความกว้างของภายในห้องโดยสารที่ลดชิ้นส่วนเช่น เบาะ แผงประตู คอนโซล เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กว้างขึ้น และยังมีส่วนหลังคา เฮดรูมที่โปร่งโล่งนั่งสบายไม่อึดอัด มาพร้อมกับความประหยัดสูงสุดถึง ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร รุ่นเริ่มต้นเกียร์ธรรมดาราคาเพียง สามแสนหกหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขออภัยที่ผมพูดติดๆขัดๆนะครับ เพราะผมเพิ่งหัดทำ YouTube นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมทำในคลิปต่อไป ผมจะทำให้ดียิ่งขึ้นปรับปรุงนะครับ คอมเมนต์อะไรมาได้นะครับ ขอบคุณครับ